สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือน สิงหาคม 2567 นะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เรามาดูดีกว่า คนลัคนาราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้ คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรน่าเซอร์ไพรส์ น่าตื่นเต้นหรือเปล่าเนาะ <coughs> อุ้ยหนึ่งเหรียญเซอร์ไพรส์แต้เลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นด้วย โชคไม่คาดฝันจะมานะ แค่ใบเดียวพอแล้วมะเนาะ <laughs> ถ้าแค่ใบเดียวก็พอแล้วแหละ ห้าถ้วย ได้มาสี่ สี่ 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 สี่ไม้เท้า เก้าไม้เท้า Page of Swords คนเราเนี่ยบางทีมันดีอย่างมันก็จะมีเสียอย่างเป็นเรื่องธรรมดานะ ในเดือนนี้ แต่ที่ต้องบอกก่อนว่าคุณน่ะเป็นคนที่ พื้นเพน่ะมีความทุกข์ระทมขมขื่นในใจอยู่ คุณอาจจะเคยพลาดหวังเคยทำอะไรที่ผิดพลาดในชีวิต แล้วเป็นคนที่มักจะโทษตัวเองอยู่เสมอ มักจะชอบคิดถึงอดีตที่มันผิดพลาดไปแล้วอะ จะคิดไปทำไมหรอ มันผิดพลาดแล้วก็ผิดพลาดไปสิ มันจบแล้วไง มันคืออดีตแต่มันคือ past time มันคือจบไปแล้ว แต่เราเอาอดีตที่มันผิดพลาดมาปรับแก้ไขในปัจจุบันให้มันดีขึ้นไง เห็นไหมคุณเนี่ย มีสองถ้วยให้คุณ น่ะโอ้โหสองถ้วยนี้ตั้งตังงานเลยนะสองถ้วยสวยสวยไม่ยอมมองเลย ยืนคอตกมองแต่ไอ้สามถ้วยที่มันล้มไปแต่มองมันทำไมเนี่ยมันล้มไปแล้วมันก็ล้มไปสิบางคนกิจการเพิ่งล้มมาเพิ่งออกจากงานมาความรักเพิ่งสิ้นหวัง อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่คือสิ่งเหล่านี้เกิดเป็นคนเนี่ยมันได้เจอกันทุกคนเลยค่ะมันไม่ใช่คุณคนเดียวที่เจอไง บางคนอาจจะเจอหลายๆครั้งก็ได้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะ ในเดือนนี้ช่างมันนะอะไรที่มัน สิ้นหวังอะไรที่มันล้มเหลวไปแล้วล้มเหลวไปแล้วนะช่างมันช่างมันไม่ต้องมาสนใจกับหันหลังค่ะมันมองสองถ้วยนี้นะคะเพราะว่า ในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่นะ มีสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณนะให้คุณหันมามองให้คุณเปลี่ยน mindset ตัวเองนะคะ โอเคนะเปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่นะคุณไม่ต้องไปสนใจคำครหาคำนินทาคำติฉินความอิจฉาริษยาของใครเพราะไม่ว่าคุณจะจนคุณจะรวยคุณจะทุกข์คุณจะสุขคุณจะอะไรมันจะมีคนหมั่นไส้และอิจฉาคุณอ่ะ แล้วถ้าวันๆคุณมานั่งแต่สนใจคำพูดความอิจฉาความหมั่นไส้ของคนน่ะ ชีวิตให้ตายไงก็ไม่มีความสุขอะเสียดายเวลาเกิดอะเสียดายชาติภพหนึ่งอะคุณ ชาติภพหนึ่งมันไม่ได้มียืนยาว100 ปีหมื่นปีป่ะ บางคนอาจจะเกิน100 ปีแหละ ชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาวหมื่นปีหมื่นหมื่นปีอะเราจะมาทุกข์กับ ความอิจฉาริษยาของคน ไปทำไมกันละ ใครใครอิจฉาก็อิจฉาไปสิอย่างน้อยคุณต้องภูมิใจว่าคุณมีอะไรดีเขาถึงได้อิจฉาคุณไงเนอะถ้าคุณ ไม่มีอะไรดีเนี่ยเขาก็คงไม่อิจฉาคุณหรอกเรามองมาอย่างนี้สิโดยเฉพาะเดือนนี้หนึ่งเหรียญมาเห็นปะคุณจะได้เงินก้อน คุณจะได้บ้าน คุณจะได้รถ คุณจะได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่า คุณอาจจะได้เครื่องประดับของสวยงาม คุณจะได้ คนหรืออาจจะเป็นรูปของคน หรืออาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะ คุณจะได้ไปเจอคนที่จะให้สถานะครอบครัวที่ดีกับคุณอ่ะ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณเคยพลาดหวังในเรื่องครอบครัวมา ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้มีครอบครัวที่สุขสมหวังนะ ถ้าเกิดคุณ ไม่เคยมีบ้านอยู่ หรือเคยสูญเสียบ้านไปในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านมา หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้รถได้ยวดยานพาหนะคันหรูมา ที่แน่ๆ ถ้าคุณเล่นหวยเล่นโชคเล่นอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตรางวัลใหญ่ ไม่ต้องไปสนใจความทุกข์ความชังความอิจฉาของใครละค่ะ เรามาสนใจหนึ่งเหรียญดีกว่าเนาะหนึ่งเหรียญน่าสนใจที่สุดละเพราะมันคือ โชคลาภไม่คาดฝันที่คุณจะได้มานะคะ มาตั้งอกตั้งใจรอโชคลาภดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจคนที่อิจฉาคุณ เสียเวลาเปล่าไง9ถ้วย10เหรียญเฮ้ยมีเกณฑ์จะได้มรดก ได้บ้าน ได้บ้านได้รถมีเกณฑ์จะได้บ้านจะได้รถ หรือจะได้มรดก ได้มรดก ที่ก่อนหน้านั้นเขาแย่งชิงกันแทบตายน่ะคุณจะได้มาล่ะนะ หรือมีเกณฑ์จะได้ขายมรดกขายทรัพย์สินขายที่ดินก้อนใหญ่ๆเราได้เงินก้อนใหญ่มาแล้วเอาเงินก้อนใหญ่นะไปซื้อบ้านพร้อมที่ดินที่มันหรูๆ ได้3ดาบ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขสมบูรณ์ในเรื่องของโภคทรัพย์ โภคทรัพย์นะคะ แต่เรื่องความรักเนี่ยแม้ว่าคุณจะมีครอบครัวมีคู่ครองคนรัก แต่ที่สุดแล้วเนี่ยความรักคุณอาจจะไม่ได้สุขสมหวังสักเท่าไหร่นะมันหมายความว่าคุณอาจจะมีทุกข์ลึกๆในใจตลอดเวลาเนี่ยความทุกข์บางทีอาจจะเกิดจากตัวคุณเองที่คุณอาจจะลืมอดีตรักเก่าไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่นะแต่แม่หมอว่าความทุกข์เนี่ยบางทีมันก็เกิดจากตัวคุณเองแหละ ให้เรามาระวังเรื่องรักสามเศร้าด้วยนะคะแต่ในเรื่องของโภคทรัพย์เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณมีเกณฑ์จะได้เงินได้อสังหามาเต็มๆหนึ่งดาบเดือนนี้คุณจะมีการตัดสินใจอะไรเอ่ย <laughs> The Strength แม่หมอมองว่า บางทีเนี่ยคุณอาจจะเลือก ถ้าความรักอ่ะมันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขคุณอาจจะไม่ได้เลือกที่จะหย่าร้างแต่คุณเลือกที่จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของธุรกิจเงินเงินทองทองก็ได้นะคะซึ่งคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของโภคทรัพย์อะค่ะเรื่องของธุรกิจ แต่ในเรื่องของครอบครัวถามว่าเอ้ยอยู่กันเป็นครอบครัวได้ไหมได้แหละ แต่ถามว่าเขาเจ้าชู้ไหมก็อาจจะเจ้าชู้แหละถ้าไม่ใช่คุณเจ้าชู้เขาเจ้าชู้นั่นแหละค่ะ ถ้าพื้นความรักของคุณมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ว่าคุณจะคบหากับใคร กี่คนในชาติภพนี้มันก็เจอแต่รักสามเศร้าเนี่ยดังนั้น ถ้าความรักของคุณพื้นความรักชีวิตถ้าคุณล้มเหลวในเรื่องของความรักมาสัก3 ครั้งแม่หมอนะแนะนำว่าคุณอย่าไปโฟกัสในเรื่องของความรักอีกเลยไปโฟกัสในเรื่องของทรัพย์สมบัติมรดกโชคลาภเงินทองที่คุณจะได้มาดีกว่าไหม เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เด่นความรักหรอกค่ะแต่มันเด่นเรื่องของเงินทองเรื่องของอสังหาที่คุณจะได้มาต่างหาก6 เหรียญ The Hermit Knight of Cups 8 ถ้วย7 ไม้เท้า3 ถ้วยเห็นไหมในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะ บางคนเนี่ยอาจจะ เลือกที่จะปลีกวิเวกก็ได้นะเลือกที่จะไม่เอาความรักแล้วก็ได้แม้ว่าคุณอาจจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาแต่เนื่องจากคุณเป็น5 ถ้วยอ่ะคุณอาจจะช้ำใจ ผูกใจ อยู่กับ ความพลาดหวังในอดีตจนคุณ ไม่ได้ให้โอกาสในเรื่องของความรักครั้งใหม่แล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะถามว่าเดือนนี้มันมีความรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณไหมมีแหละค่ะเป็นรักต่างถิ่นแดนไกลที่เข้ามา พร้อมที่จะเปย์คุณพร้อมที่จะมีครอบครัวกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะอยู่ที่คุณตัดสินใจเอง ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกที่จะมีครอบครัวใหม่หรือว่าเลือกที่จะไปสู่ทางธรรมก็ได้นะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะมีครอบครัวใหม่ก็อย่างที่บอกว่าพื้นความรักของคุณเนี่ยอยู่ไปสักพักเนี่ยมันจะมีเรื่องทุกข์ระทมขมขื่นเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ไปโฟกัสตรงนั้นมากเอ้ยอยากมาก็มาอยากไปก็ไปเนี่ยอยู่ได้นะคะอยู่ได้ยิงยาวเลย แต่ถ้าคุณคาดหวังความรักที่โอ้โหต้องสุขสมหวังมีเราเพียง2 คนตลอดยากหน่อยนะคะ แต่ถามว่ามีคู่ไหมมีคู่แหละแต่มันเป็นคู่อาจจะเป็นคู่ทุกข์ระทมขมขื่นได้ไง อ่ะความรักก็ตามนี้นะคุณก็ เป็นผู้ตัดสินใจเองนะรักครั้งใหม่จะเข้ามาในเดือนสิงหารักคนนี้พร้อมที่จะเปย์คุณพร้อมที่จะแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณแต่ในความรัก อาจจะไม่ได้สุขสมหวัง ไม่ได้มีความสุขอะสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะอยู่แบบ อย่างที่บอกก้ำกลืนฝืนทนนิดๆแต่อยู่ได้ นะแต่ถ้าอยู่แบบกึ่งเพื่อนอยู่ได้สบายเลยยิงยาวนะคะส่วนในเรื่องของธุรกิจอย่างที่บอกว่าธุรกิจเงินทองเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้ จะได้เงินทองจากรอบทิศทำให้คุณอยู่ได้สบายๆนะคะการเงินการทองธุรกิจของคุณยังไปได้นะคะยังมีเงินเข้ารอบทิศทางเลยบางคนอาจจะร่ำรวยมาจากคู่ครองคนรักก็ได้บางคนอาจจะมาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะและบางคนอาจจะได้มาจาก เรื่องของโชคเรื่องของหวยเรื่องของลอตเตอรี่ในเดือนนี้ยังไงยังไงคุณก็ต้องได้เงินก้อนมาเลยค่ะ ถ้าคุณไม่ได้เงินก้อนคุณจะต้องได้คู่รักที่รวยที่พร้อมที่จะเปย์คุณอ่ะ มันก็เหมือนคนถูกหวยเหมือนกันแหละการได้คู่รักที่พร้อมเปย์คุณตลอดเวลา จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าความรักครั้งใหม่ของคุณก็ดีอยู่แหละเพียงแต่ว่าคุณฝังใจกับอดีต จนกลัวการเริ่มต้นใหม่มั้ง ถ้าคุณสามารถที่จะลบล้างอดีตของคุณได้แล้วให้โอกาสกับความรักครั้งใหม่แล้วก็รักกันแบบ กึ่งเพื่อนอ่ะสามถ้วยอ่ะรักกันกับกึ่งเพื่อนหรือว่าถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วคนของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวแล้วเนี่ย สถานะตรงนี้คุณก็อยู่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวได้อย่างมีความสุขเหมือนกันนะ เพราะดูพื้นความรักของคุณมันต้องอยู่กันแบบ3คน3เราอ่ะเขาอาจจะมีคนของเขาหรือตัวคุณเองนี่แหละมีคนเดิมของตัวเองอยู่แต่ในความสัมพันธ์ ส่วนตัวแล้วอะ กับคนเก่าอาจจะไม่มีอะไรแล้วคุณก็มีเกณฑ์จะพบรักใหม่และอยู่เป็นครอบครัวได้นะคะอยู่เป็นครอบครัวได้ก็อยู่ที่คุณจะเลือกไหม อ่ะเดี๋ยวดู ไพ่พระพิฆเนศบอกสักหน่อยหนึ่งนะเอาเป็นว่าแม่หมอว่ารอรับบ้าน คฤหัสถ์หรูก็ได้นะคะเงินก้อนใหญ่ ที่จะได้มาดีกว่าเนอะ <laughs> ใครรอคู่ก็ได้คู่แหละค่ะคู่รวยคู่จะมาเปย์คุณนะ คู่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลและคุณมีเกณฑ์อาจจะโยกย้ายไปอยู่กับคู่นะ ดูสิ openness นะคะเนี่ย openness กับ5ถ้วยเนี่ยมันก็ความหมายเดียวกันนะคะ อย่ากักขังตัวคุณเองเนี่ย ปรับ mindset ของคุณใหม่เปิดใจของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแม่หมอมองว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณในเดือนนี้แหละค่ะแต่คุณต้องเปิดใจที่จะรับโดยเฉพาะคนรักที่จะเข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์แต่อย่างที่บอกว่ารักอาจจะไม่ได้แค่รักสองคนอะแต่เขาสามารถแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณได้ไหมได้ไง แต่ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์3คน3เราได้ไง คือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แต่คนของเขาไม่ได้มีอะไรแล้วอะแต่สถานะทางสังคมอาจจะยังมีอยู่แต่กับคุณเนี่ยเขาสามารถอยู่กันเป็นครอบครัวได้มันก็อยู่ที่ตัวคุณว่าจะเลือกหรือเปล่านะคะ ลองเปิดจิตเปิดใจอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะแล้วอย่าไปโฟกัสในเรื่องของความรักเยอะแค่นั้นเองก็อยู่ได้สบายๆแล้ว <coughs> เขาก็บอกว่า ไอ้5ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกหลายอย่างนะว่าให้คุณฟังคำแนะนำของคนรอบข้างบ้างคนต่างๆที่เขาแนะนำคุณแม่หมอที่แนะนำคุณอยู่เนี่ยค่ะว่าให้เปิดลองเปิดใจดู ก็ลองเปิดใจดูนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแม้แต่ลูกคเนศเขายังบอกคุณเลยนะคะว่าฟังคำแนะนำของคนรอบทิศบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ขังตัวเองอยู่กับอดีต นะมันไม่ดี มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสในชีวิตที่ดีๆไปได้นะคะ เขาบอกว่า ให้มีความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรก็ตามนะคะ อย่ามัวแต่หดหู่ใจ อย่ามัวแต่ขังตัวเองนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วที่คิดว่า พร้อมแล้วที่คิดว่าอยากจะเปิดรับครั้งใหม่ เปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ เริ่มเลยค่ะ เพราะสิ่งที่คุณจะได้มานอกจากความรักครั้งใหม่แล้ว คือครอบครัวที่สมบูรณ์ การมีบ้านช่อง บ้านพร้อมที่ดินที่สวยหรูแหละค่ะ แล้วการมีเงินทองที่มากมายที่เขาจะเปย์คุณดูแลคุณให้สุขสบาย หรือถ้าธุรกิจใดๆเนี่ยที่คุณทำอยู่เนี่ย หรือว่าอสังหาใดๆที่คุณขายแล้วคุณได้เงินก้อนมา หรือคุณได้โชคลอตเตอรี่ได้เงินก้อนมา คุณสามารถที่จะโยกย้ายไปปักหลักปักฐานเนี่ย ซื้อบ้านซื้อช่องซื้ออะไรที่มันอยู่แบบชนบท ได้นะคะ แล้วคุณจะได้มีชีวิตที่อยู่อย่างสงบสุขได้ ถ้าคุณเลือกจะไม่เอาคู่นะ คุณก็จะมีเงินก้อนแล้วได้ไปปลีกวิเวกได้อย่างมีความสุขเลยค่ะ เอาเป็นว่าแม่หมอว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะคะ แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะเปิดรับใจไหม เปิดรับความเปลี่ยนแปลงไหม กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ อสังหาโชคลาภเงินทองความรัก พร้อมที่จะรอคุณอยู่นะคะ โอเคนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ